สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อคู่มือสำหรับมนุษย์ Ektrovert
ครับผม
คนเขียนคือครูธรรม วงษ์แสงทอง ซึ่งเอ่อท่านมีพื้นฐานทางด้านพุทธศาสนา การศึกษา แล้วก็เป็นครูด้วย น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจตรงที่เอาแนวคิด extrovert มาเชื่อมโยงกับเรื่องความสุขที่ยั่งยืนนี่แหละครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันจากตัวหนังสือเลย ทั้งคำนำ สารบัญบทนำ คืออยากจะสกัดแก่นคิดออกมาว่า เอ๊ะคนที่เป็น extrovert เนี่ยจะสร้างความสุขแบบยั่งยืนจริง ๆ ได้ยังไง
ครับผม
โดยเฉพาะการเอาจิตวิทยา พุทธศาสนา แล้วก็การพัฒนาตัวเองมาผสมกันนี่แหละค่ะ ที่ดูแบบท้าทายดี
อืม จริงครับ เพราะปกติเรานึกถึง extrovert ก็จะนึกถึงคนที่แบบ พลังเยอะชอบเข้าสังคม
ใช่ใช่ใช่
ได้รับพลังงานจากข้างนอกซะเยอะ
ใช่
แต่หนังสือเล่มนี้ชวนมองลึกลงไปอีกว่า ความสุขจริง ๆ ของเขาเนี่ย มันคืออะไรและจะหาได้ยังไง โดยเฉพาะการเอาหลักธรรมเข้ามาช่วยนี่แหละครับ
ตอนแรกที่เห็นว่าเอาหลักพุทธมาใช้กับ extrovert นี่ก็แอบ เอ๊ะนิดนึงนะคะ เพราะภาพจำ extrovert คือคนชอบปาร์ตี้ ชอบคุย เสียงดัง มั่นใจอะไรแบบนั้น
ครับ
ดูเหมือนจะเน้นโลกภายนอกมากๆเลย แล้วจะเอาความสงบจากข้างในแบบพุทธมาเชื่อมกันยังไง ก่อนจะไปตรงนั้น ช่วยขยายความ extrovert อีกนิดได้ไหมคะเผื่อบางคนยังไม่เคลียร์
ได้เลยครับ ตามหนังสือเนี่ย extrovert ก็คือคนที่ชาร์จพลังจากการเจอผู้คน ชอบปฏิสัมพันธ์มากๆ
อืม
ต่างจาก introvert เลยที่เขาจะได้พลังจากการอยู่เงียบ ๆ คนเดียว ลักษณะเด่น ๆ ก็เช่น ชอบเข้าสังคม sociable มีพลังเยอะ energetic ชอบพูด ชอบคุย talkative อะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ข้อดีก็เยอะตามมาเลย ทักษะสื่อสารดี สร้างเครือข่ายเก่ง เป็นผู้นำได้ ทัศนคติก็มักจะบวกบวกๆหน่อย
แล้วความสุขสำหรับเขาล่ะคะสำคัญยังไง
โอ้สำคัญมากครับ การได้เจอคนได้เชื่อมต่อเนี่ย มันเหมือนเป็นพลังงานหลักให้เขาเลย เป็นแรงผลักดันด้วยซ้ำ
โอเค เข้าใจภาพ extrovert ชัดขึ้นแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาที่แกนหลักเลย การผสมสามศาสตร์ จิตวิทยา พุทธศาสนา การพัฒนาตัวเองมันทำงานร่วมกันยังไงคะ ในการสร้างสุขให้ extrovert
ครับ หนังสือเขาวางกรอบไว้น่าสนใจมาก เริ่มจากจิตวิทยาก่อนเลย คือให้เข้าใจตัวเอง
เข้าใจตัวเอง
ใช่ครับ อย่างพวก เอ็ม บี ที ไอ ที่บอกว่าเราเป็น E หรือ extroversion เนี่ย มันก็ช่วยให้รู้จักจุดแข็ง จุดอ่อน แนวโน้มธรรมชาติของเราก่อน จะได้จัดการพลังงานตัวเองถูก
อ๋อ แค่รู้ว่าเป็น E ก็ช่วยแล้ว
เป็นจุดเริ่มต้นครับ แต่ต้องเข้าใจต่อว่า extrovert ก็มีหลายมิติ ไม่ใช่แค่ชอบปาร์ตี้อย่างเดียว พอเข้าใจตัวเองปุ๊บ ก็มาแกนที่ สอง พุทธศาสนา
อ่า อันนี้ที่น่าสนใจ
ใช่ครับ ที่น่าทึ่งคือเขาเอาหลักอริยสัจสี่มาใช้เลยนะ มองว่า extrovert ก็มีความทุกข์ในแบบของเขาเหมือนกันนะ
ทุกยังไงคะ ดูเขา happy จะตาย
อะไรแบบนี้ครับ หนังสือจะชวนให้เข้าใจที่มาของความรู้สึกพวกนี้ หรือสมุทัย แล้วก็เสนอทางจัดการหรือมรรค
แล้วทางจัดการที่ว่านี่คืออะไรคะ ต้องไปนั่งสมาธิเงียบๆไหม introvert อาจจะไม่ค่อยถนัดนะคะ
ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิแบบนั้นเสมอไปครับ หลักสำคัญจริง ๆ คือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน
สติ
ครับ รู้ทันความคิด อารมณ์ ความรู้สึกตัวเองสำหรับ introvert การมีสติก็อาจจะหมายถึง รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังสนุกกับเพื่อน หรือรู้ตัวว่าเริ่มเหนื่อยอยากพัก หรือรู้ตัวว่ากำลังรู้สึกกดดัน
อ๋อ
สติมันช่วยให้เราประมวลผลพลังงานที่รับมาจากข้างนอก อย่างมีคุณภาพมากขึ้น ไม่ใช่แค่ไหล ๆ ไปตามสิ่งเร้าอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
แล้วมันจะนำไปสู่การปล่อยวาง ความยึดติดบางอย่างได้ เช่น ความคิดที่ว่าฉันต้องเป็นที่รักของทุกคนตลอดเวลา พอมันวางได้ มันก็จะสงบจากข้างในได้เอง
อืม
เหมือนคำคมในเล่มที่ว่า ความสงบมาจากภายใน อย่าค้นหามันจากภายนอก คือไม่ได้ให้หนีสังคมนะ แต่ให้อยู่กับสังคมอย่างเข้าใจและไม่เป็นทุกข์ไปกับมัน
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้สติเป็นเครื่องมือจัดการพลังงานและความรู้สึก ไม่ใช่บังคับให้หยุดนิ่ง และศาสตร์ที่สามล่ะคะ การพัฒนาตนเอง
การพัฒนาตนเองอันนี้จะเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้มากขึ้นครับ เช่น เทคนิคการตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goals ที่เราคุ้นๆกัน
อ่าฮะ specific measurable
ใช่ครับ achievable relevant time bound อันนี้ช่วยให้ extrovert ที่แบบไอเดียเยอะ พลังแยะ สามารถจัดระเบียบความคิดตัวเองได้ดีขึ้น ลงมือทำตามแผนได้จริงจัง
ค่ะ
รวมถึงพวกเทคนิคจัดการเวลา พัฒนาทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็น ซึ่งจริง ๆ ก็สำคัญกับทุกคนแหละครับ
ฟังดูเป็นการผสมผสานที่ โอ้มันลงตัวดีนะคะ มีทั้งเข้าใจตัวเอง จิตวิทยา มีเครื่องมือนำทางจากข้างใน พุทธศาสนา แล้วก็มีเครื่องมือลงมือทำจริง ๆ จากข้างนอก การพัฒนาตนเอง
ครับผม
ดูจากสารบัญคร่าวๆ เนื้อหาก็ครอบคลุมชีวิตหลายด้านเลยเนาะ ทั้งความสัมพันธ์ จัดการความเครียด สุขภาพกายใจ หรือแม้แต่เรื่องเติบโตทางจิตวิญญาณ
ใช่เลยครับ แต่หัวใจสำคัญที่ผู้เขียนย้ำมาก ๆ เลยนะ คือทั้งหมดเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยสติ
อ่า ใช่เลยค่ะ การปฏิบัติจริง
ครับ อ่านอย่างเดียวไม่พอ ต้องเอาไปลองใช้ สังเกตผล แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ ผู้เขียนเขาตั้งใจให้หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนเพื่อนแท้นะครับ คอยเตือนสติให้กำลังใจ
อืม ดีจัง
โดยมีแกนความคิดหลักว่า ทุกปัญหามันแก้ได้นะ ถ้าเราใช้สติ ปัญญา แล้วก็รอเวลาที่เหมาะสม
เน้นการปฏิบัติจริงนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะกับ extrovert ที่อาจจะเรียนรู้ผ่านการลงมือทำได้ดีกว่าการนั่งฟังเฉยๆ
ใช่ครับผม
งั้นก่อนจะจบกันไป มีมุมไหนที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษ ที่อยากจะฝากให้ไปคิดต่อไหมคะ
อืม ผมว่าประเด็นที่น่าคิดที่สุดน่าจะเป็นเรื่องการสร้างสมดุลนี่แหละครับ
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรคะ
สมดุลระหว่างเอ่อธรรมชาติของ extrovert ที่รับพลังงานจากโลกภายนอก กับแก่นของความสุขที่ยั่งยืนจริง ๆ ตามแนวพุทธที่มันเน้นการค้นพบความสงบจากภายใน
อ่า จริงด้วยค่ะ มันดูเหมือนจะไปคนละทาง
ใช่ครับคำถามคือ แล้วคนที่เป็น extrovert เนี่ยเขาจะประสานสองสิ่งนี้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง จะออกไปเจอโลกภายนอกอย่างมีพลัง มีความสุข โดยที่ไม่เสียความเชื่อมโยงกับความสงบข้างในตัวเองไป อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากครับ ที่แต่ละคนอาจจะต้องลองไปสำรวจหาคำตอบในแบบของตัวเองดู
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะ